ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับช่อง ปั่นป่วน channel นะครับ สำหรับ วันนี้ก็จะพามาดู เทกระปุกดูสายเพาะนอกฤดูนะครับ ชุดนี้เป็นเสือหมอบ อินบรีด เป็นเลือด F2 นะครับลงไข่ไปเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 65 นะครับลงไข่รอบ 2 แล้วก็14 มีนาแม่ ตัวเมียที่ลงไปไข่ขึ้นมาตายวันนี้มาเช็คดูจำนวนหนอน ว่าเขามีเยอะมีน้อยขนาดไหนนะครับ เท่าที่ดูตอนนี้ก็คือ สังเกตดูหน้าแมทจะเห็นเป็น มูลเขาครับมูลเล็กๆ ครับ เต็มหน้าแมทละแสดงว่า มีจำนวนค่อนข้าง พอสมควร ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนอาหารให้เขาใหม่และอาจจะต้องแยกเป็น 2 กระปุกถ้าจำนวนเขาเยอะเกินไปนะครับ จะได้ไม่แออัดเนาะ มาดูกันเลยครับว่ามีจำนวนเยอะขนาดไหนเนาะ การร่อนแยก โอ้โห เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าๆประมาณนึง นะครับ หนอนค่อนข้างสมบูรณ์ ใสๆเลย ครับ แค่บางส่วนนะครับ อันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ บางส่วนนี่ยังไม่หมดนะครับ นับดูคร่าวๆก็ ในมือผมนี่ก็อยู่ประมาณ 9 ตัวละ เนาะ นี่มีเพิ่มหรือเปล่า 9 แล้วนะครับ แล้ว 10 2 3 4 5 ตัวเล็กตัวใหญ่ กันไป 16 7 8 9 20 21 2 23 24 25 6 27 28 9 30 น่าจะหมดนะครับ นี่ครับคร่าวๆนับได้ เยอะแยะเลยทีเดียว30ตัวครับ ซึ่งถือว่าเป็นผลประกอบการที่ค่อนข้างเยอะ ต้องทำการ ใส่กระปุกให้เขาใหญ่ขึ้น ก็จะได้มีพื้นที่ในการ อยู่ จะได้ไม่เบียดเสียดแออัด30ตัวเดี๋ยวผมจะ อาจจะแบ่งออกเป็นสัก2กระปุกหรือ2ถัง เดี๋ยวถ้าอายุเขาเยอะขึ้นและตัวเขาใหญ่ขึ้น ก็ค่อยแยกกันอีกทีหนึ่งครับ ทั้งหมด สุขภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ก็ดูจากผิวเขาค่อนข้างใส ผิวใสสวยเลยทีเดียว ตัวนี้นะกำลัง L1 น่าจะเข้า L2 ต้นๆแล้วครับ โอเค คร่าวๆวันนี้ก็พามาดูหนอนชุดนอกฤดูอีกชุดหนึ่ง ชุดแรก ที่ลงไข่ไปเราเปลี่ยนไปแล้ว ต้นเดือน ไข่รอบ2ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ30 ฟองนี่ เอาละครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตาม รับชมมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องปั่นป่วน channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ